พลังงานจลน์ ที่มันมีตัว V ตัวนี้เข้ามาเกี่ยว นักเรียนโน้ตไว้เลยนะว่าไอ้ V ตัวนี้ มันคือ ความเร็ว ที่ไม่เหมือน ความเร็วธรรมดา เราเรียกว่า root mean square speed แปลว่ารากที่สอง ของความเร็วกำลังสองเฉลี่ย ชื่อมันยาวหน่อย เราใช้ตัวย่อว่า อาร์ เอ็ม เอส R ก็คือ root mean M ก็คือ mean S ก็คือ speed ซึ่งเราจะได้หาต่อไปว่า รากที่สองของอัตราเร็วเฉลี่ยยกกำลังสอง นะครับ อัตราเร็วเฉลี่ยยกกำลังสอง แล้วใส่รากที่สองเข้าไปก็คือรูทนั่นเอง มาดูนะ root mean square speed ค่าเฉลี่ย รากที่สอง รากก็คือ square root ค่าเฉลี่ย ของกำลังสองของอัตราเร็ว พยายามมองให้เข้าใจนะครับนักเรียน เราใช้ตัวย่อว่า วี อาร์ เอ็ม เอส Root Mean Square Speed นักเรียนดูเครื่องหมายนี้คืออะไรเนี่ย ฮะ เครื่องหมายอะไร Square root คือรากที่สองใช่ไหม อยู่ในนี้ V คืออัตราเร็ว นักเรียนมีขีดอันนี้แปลว่าเฉลี่ยนะ ขีดอันนี้คือเฉลี่ย ใช่ไหม ความเร็วเฉลี่ยยกอะไร กำลังสองแล้วมีอะไรตัวหนึ่ง square root ตัวนี้แหละเราเรียกว่า root mean square speed ถ้าอ่านให้เต็มๆเราก็บอกว่ารากที่สอง ใช่ไหม ของอัตราเร็วเฉลี่ยยกกำลังสอง อ่านตาม สัญลักษณ์ในนี้เลยแหละ ใช้ในอะไรนะทฤษฎีจลน์ของแก๊สทั้งหมด ให้เข้าใจว่าไอ้ V ที่อยู่ในทฤษฎีจลน์นี้มันคือ root mean square speed อามาดู ก่อนจะมาเรียน root mean square speed เรามีความเร็วอยู่สามตัวที่ครูอยากจะสอนนักเรียนก่อน ทีละตัว ก่อนจะมาเรียน root mean square speed อันแรกคือความเร็วอะไรนะเฉลี่ยโอ้ง่ายๆ ความเร็วเฉลี่ย ก็เอามาบวกกันใช่ไหม ใช่ไหมเอ่ย เอามาบวกกันแล้วหารด้วยจำนวนความเร็ว สมมติว่าเรามี วี หนึ่ง วี สอง วี สาม ใช่ไหม เพราะนั้นความเร็วเฉลี่ยก็คือ วี หนึ่ง บวก วี สอง บวก วี สาม หารด้วยสาม ใช่ไหมครับก็คือซิกมาซิกมา V นั่นเอง ซิกมา V เห็นไหมครูใช้ตัว V bar V bar แปลว่า V เฉลี่ย เพราะนั้น V เฉลี่ยเห็นไหม เอามาบวกกันเลยนะ จนถึง วี เอ็น แล้วหารด้วย n n คือจำนวนความเร็วนั่นเอง มีกี่ตัวก็หารด้วยจำนวนนั้น เข้าใจคำว่าความเร็วเฉลี่ยหรือยัง เข้าใจไหมครับไปทีละขั้นนะโด ต่อไปดูเด้ อ่า ค่าเฉลี่ยของกำลังสองของอัตราเร็ว นะ เห็นไหมคือตัวอะไร v อะไร v bar bar แปลว่าเฉลี่ย ยกกำลังอะไร สอง อันนี้คือค่าเฉลี่ยกำลังสอง นักเรียนเดาที่จะเป็นยังไงเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับอะไรนักเรียน เฉลี่ย ก็เอา v กำลังสองมาเฉลี่ยก็คือ v กำลังสองบวก v กำลังสองบวก v กำลังสองใช่ไหมแล้วก็หารด้วย n มีกำลังสองสิบตัวก็หารด้วยสิบ พยายามทำความเข้าใจนะครูสอนนักเรียนมาทีละขั้น ก่อนที่จะถึง root mean square speed นี่ไงนักเรียนเห็นไหม V ตัวแรกเป็น วี หนึ่ง วี สอง วี สาม จับยกกำลังสองแล้วมาบวกกัน มันก็คือซิกมา v กำลังสองใช่ไหม ซิกมา v กำลังสองส่วนด้วยซิกมา n ทีนี้นักเรียนดูดิ ถ้าเราใส่ square root ไปอ่ะ มีอะไรเกิดขึ้น ใส่ square root ไปทั้งซ้ายทั้งขวา มันก็คือใครทันทีเลย root mean square speed ใช่ป่ะ ถูกไหมถูก ใส่ root เข้าไปสองข้างเลย ก็แค่นี้ นะครับ อ่า อัตราเร็วรากที่สองของกำลังสองเฉลี่ยใส่อะไรเข้าไปเลย ใส่ root เข้าไปเลยนะครับ เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมครูใส่ root เข้าไปเลย ใส่ root ไปสองข้างเลย เพราะนั้นไอ้ตัวนี้อ่านว่าอะไรนะอ่านว่าอะไร root mean square speed ใช่ไหม มันก็คือ square root นะครับ รากที่สอง ของความเร็วเฉลี่ยยกกำลังสอง นี่คือการหาอย่างง่ายๆนะครับสอนแล้วนะตั้งแต่ v bar เป็นยังไง v bar กำลังสองเป็นยังไง แล้วก็มา square root v bar กำลังสองใส่ root เข้าไปปั๊บก็คือ root mean อะไรทันที square speed ทันที ดูต่อนะครับนักเรียน เสร็จหรือยังครับ ดูต่อเลยนะ เพราะนั้นนักเรียนดู ถ้าหากว่า V เนี่ยมันเท่ากันหมด มันก็ได้เป็น เอ็น วี กำลังสองส่วนด้วย n n ตัด n ไปก็คือตัว v v ตัวนี้ก็คือความเร็วในพลังงานจลน์ ที่เราเรียกว่า root mean square speed นั่นเอง อ่า ถ้าเราไม่หาโดยวิธีนี้ เราจะหาได้จากอะไรดูนะ root mean square speed เราจะหาได้จากอะไร ก็คือหาสูตรใช้สูตรหานั่นเอง นี่ เขียนไปเลยนะ root mean square speed เท่ากับ สาม เค บี ที หรือ สาม อาร์ ที ข้างบนเปลี่ยน เค บี เป็น R สาม ที เท่ากัน ส่วน M เล็กกับ M ใหญ่ เพราะนั้นสิ่งที่นักเรียนต้องรู้ก็คือ M เล็กคืออะไร นักเรียนบอกเข้าไปหน่อยนึงว่า M เล็กคือมวลของแก๊สหนึ่งโมเลกุล เรียนเขียนไปเองนะ ครูคงไม่ได้บอกนักเรียนไว้ M เล็ก คือมวลของก๊าซ หนึ่งโมเลกุล คือหนึ่งโมเลกุลหนักเท่าไหร่ก็คือ M เล็ก ส่วน M ใหญ่คือมวลโมเลกุลของก๊าซ molecular weight มวลโมเลกุลของก๊าซ เห็นไหมนักเรียน มันดึงอุณหภูมิเข้ามาละ อันนี้เนี่ยครูไม่มีสไลด์พิสูจน์ให้นักเรียนดูแต่ครูก็จะพิสูจน์ให้นักเรียนดูอย่างคร่าวๆนะ ก็ใช้สูตรเดิมๆของเรานั่นแหละ มันมี เค บี ก็มีใช่ไหม มี R ด้วยไหม มี square root สาม เค บี ที ส่วนด้วย M เล็ก แล้วก็ square root สาม อาร์ ที ส่วนด้วย M ใหญ่ เขาเริ่มจากตรงนี้ สูตรแรกของเราเลย คือจาก พี วี เท่ากับอะไรนะ สองส่วนสาม เอ็น เค อี เค ใช่ไหม ถ้านักเรียนจะให้สัมพันธ์กับ อี เค ก็ขอโทษ ถ้านักเรียนต้องการให้สัมพันธ์กับ เค บี นักเรียนก็ใช้ พี วี เท่ากับอะไรนะ N ใหญ่ใช่ไหม เค บี คูณด้วย T เข้าใจไหม ถ้าเราต้องการให้สัมพันธ์กับ R เราก็ใช้ N เล็ก อาร์ ที ใช่ไหมเอ่ย ต่างก็เท่ากับ พี วี เพราะนั้นเรียนก็ได้อะไรครับ สองส่วนสาม เอ็น อี เค เท่ากับ N อะไรครับ เค บี คูณด้วย T แต่ อี เค เนี่ยคือเท่าไหร่นักเรียน พลังงานจลน์คือเท่าไหร่ เศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสอง เห็นไหมเราดึง V มาแล้ว V ตัวนี้คือ อาร์ เอ็ม เอส วี อาร์ เอ็ม เอส ใช่เปล่าครับ แล้ว N กับ N ก็ตัดกันไป สองกับสองก็ตัดกันไป ถูกไหม เพราะฉะนั้นเรียนก็ได้ V กำลังสองก็เท่ากับ เค บี คูณด้วย T คูณด้วยสาม หารด้วย M เพราะนั้น V เดียว เท่ากับ square root ถูกไหม สามอะไร เค บี คูณด้วย T ส่วนด้วย M เล็ก นักเรียนเปลี่ยน เค บี เนี่ย เราเปลี่ยน เค บี เนี่ยให้เป็น R ได้ไหม ได้ นักเรียนดูเนี่ย ไอ พี วี เท่ากับ N ใหญ่ เค บี คูณด้วย T แล้วนักเรียนก็ได้ พี วี เท่ากับ N เล็ก อาร์ ที ใช่ไหม R กับ เค บี สัมพันธ์กันยังไงไอ้นี่มันเท่ากัน ถูกไหมเพราะฉะนั้นก็หา เค บี ดิ เอ็น เค บี คูณด้วย T เท่ากับ N N R N เล็ก R T T กับ T ก็ตัดกันไป ใช่ไหม เฮ้ยใช่เหรอ อ่าใช่ใช่ นักเรียนดูนะ เพราะนั้น เค บี ครูจะเปลี่ยน เค บี เป็น R ละ เพราะนั้น เค บี ก็เท่ากับ N เล็ก R ส่วนด้วย N ใหญ่ นักเรียนเอา เค บี เนี่ย เค บี ตัวเนี้ยมาแทนลงในนี้ แทนลงในนี้ แทนลงในนี้ แทนได้ไหม เอา เค บี แทนลงไปใน square root สาม เค บี ที ส่วนด้วย M เล็ก จาก วี อาร์ เอ็ม เอส เท่ากับ square root สาม เค บี คูณด้วย T ส่วนด้วย M เล็ก เอา เค บี เข้าไปแทน เพราะนั้นนักเรียนได้ วี อาร์ เอ็ม เอส เท่ากับ square root สาม R คือเท่าไหร่ตะกี้นี้ N เล็กส่วนด้วย N ใหญ่ ถูกไหม คูณด้วย R คูณด้วย T แต่มันยังเป็นอะไรอยู่ M เล็กอยู่ นักเรียนดูเทอมนี้ N ใหญ่ N เล็กส่วนด้วย N ใหญ่คูณด้วย M อันนี้มวลหนึ่งโมเลกุล แต่เรามี N โมเลกุล เพราะนั้นอันนี้แหละ อันนี้แหละคือมวลโมเลกุล N เล็กคูณด้วย M เนี่ยเท่ากับ molecular weight หาร หารด้วย N คือโมล ด้วยดีนะ เพราะนั้นเทอมนี้ เทอมนี้นะ มันก็คือ N ส่วนด้วยมวลโมเลกุล นักเรียนดูสูตร จากโมล โมลของเรา เท่ากับกรัม หารด้วย molecular weight ใช่ไหม ที่ครูสอนไว้แล้วนะ ใช่ไหมใช่นักเรียนใช่ โมลนี่คือ N เล็ก ใช่ไหม กรัมนี่คือ M เล็ก ถูกไหมคือมวล หารด้วย molecular weight เพราะฉะนั้นนักเรียนดูดิ อันนี้คือ M เล็ก M เล็กส่วน molecular weight ก็เท่ากับเท่าไหร่ดูดิ เออ เราต้องการหาตัวนี้ เพราะนั้น M นักเรียนดูนะตรงนี้ ไอ้ส่วนนี้ ส่วนนี้แหละมันคือเศษหนึ่งส่วนมวลโมเลกุล ใช่ไหม ถูกไหมเรียน คือเศษหนึ่งส่วนมวลโมเลกุล เพราะนั้นนักเรียนก็ได้ V R M S ก็เท่ากับ square root สาม อาร์ ที ส่วนด้วย M ใหญ่ เอาละครับนักเรียน นักเรียนดูสไลด์เลยนะ ถ้านักเรียนไม่หาจากวิธีตะกี้เราหาได้จากสูตรแล้วก็เป็นวิธีที่สะดวกที่สุดด้วย นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่นักเรียนต้องจำนะ คือ วี อาร์ เอ็ม เอส ต้องหาได้นะเท่ากับ square root สาม เค บี ที หรือ square root สาม อาร์ ที ส่วนด้วย M ใหญ่